ตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในห้วงก่อนการเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตำรวจภูธรจังหวัดยะลาปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อำเภอยะลา ขออภัยค่ะอำเภอเมืองยะลา ห้วงก่อนการเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 โดยมีพลตำรวจ ขออภัยค่ะ โดยมีพลตำรวจตรีเสกสรร ชูลังสลิดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา พร้อมด้วยผู้แทนจังหวัดยะลา ผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจยะลา ผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลา 91 ร่วมกัน ปล่อยแถวกำลัง 4 ฝ่าย ตำรวจ ทหาร สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และเครือข่ายภาคประชาชน 154 นาย เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรม และทำพื้นที่ให้ปลอดภัย เน้นเป้าหมายการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางหลักเส้นทางรอง ตรวจค้นบุคคลยานพาหนะ ตลอดจนการจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ตรวจค้นหอพักบ้านเช่า และมีการค้นหาจับกุมตามหมายจับคดีความมั่นคง คดีค้างเก่า อาวุธปืนและวัตถุระเบิด การกวดขันจับกุมผู้กระทำผิด เกี่ยวกับการแข่งรถในทางสาธารณะกลุ่มวัยรุ่น ที่มั่วสุมมีพฤติกรรมเป็นนักเลงอันธพาลเป็นภัยต่อสังคม ประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าร้านค้าหมู่บ้านจัดสรร รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อ ให้กำชับรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบความพร้อมของกล้องวงจรปิด การสังเกตจดจำตำหนิ รูปพรรณและยานพาหนะต้องสงสัย รวมไปถึงการบันทึกภาพคนร้ายผู้ต้องสงสัยด้วยโทรศัพท์มือถือ และการแจ้งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ทราบ ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่าย ร่วมแรงร่วมใจกันในการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อเป็นการระงับยับยั้ง ป้องกันเหตุอันไม่พึงประสงค์ โดยใช้หลักกฎหมาย หลักยุทธวิธีในการปฏิบัติ